สวัสดีครับพี่น้อง FC ฮานอยครับ สวัสดีครับ FC พี่น้องพอพารวยทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยในทางตัวเลขนะครับ พบกันวันนี้ในรอบของวันที่ 20 พฤษภาคม 2565 นะครับ เป็นวันศุกร์แห่งชาตินะครับ วันศุกร์หวยจะเป็นยังไงบ้างจะปังจะเด่นแค่ไหนเนาะอย่าลืมนะ ติดตามทั้งหุ้นรอบเช้ารอบบ่ายกันด้วยวันนี้วันศุกร์หุ้นปิดตลาดก็น่าจะรัวๆนะปังๆกัน ให้แนวทางช้าไปหน่อยวันนี้พอดีติดภารกิจนะครับ เอาสั้นๆนะฮะพอดีแอดมินสิไปเบิ่งบังไฟล้านบันนาเยียเด้อใครอยู่นาเยียทักทายกับแอดมินได้เด้อนะครับ FC ทางนาเยียนะครับเจอกันครับบังไฟล้านมื้อนี้นะครับเนาะอ้าวมาสรุปแนวทางของรอบวันที่ 19 ครับวันพฤหัสว่าใครเห็นใครปังมั่งเนาะ4หน่อย เฉพาะกิจครับบนมา 302 ล่างมา 11 ครับสายเบิ้ลแอดให้ 2200 มา 11 บะเจ้า อ้าวไม่เป็นไรครับ 0220 มาเนาะพิเศษครับบนมา 273 ล่างมา 76 นะครับเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยแม่ 7667 ตัวกลับนะครับ ปกติบนมา 968 ล่างมาอะไรครับ 76 เห็นไหมมันเริ่มจะไม่ปกติอีกแล้วตอนเนี้ยอ้าว 6776 ครับ 2 เด้งเนาะ2รอบติดนะ ปิดท้ายด้วยฮานอย VIP ครับบน 470 ล่างมา 05 สายรูด VIP ก็นะบนล่างเลย 2 เด้งครับ ยังไงก็ขอโทษขออภัยนะครับ เด่น 3 รอบหลุดวันนี้เนาะส่วน 68 มาคู่นี้นะครับ <coughs> ย้ำอยู่เสมอเนาะส่วน 70 ก็มาไหม 70 ก็มาจ้าตัวตรงๆเนาะตัวกันให้นะครับ ชุด4หน่อยวันนี้ก็เข้านะครับ 0276 นะครับ 6876 แล้วก็ 70อ้าวเด้งๆกันครับพี่น้องก็ยินดีกับคนดิ้งที่ปังนะครับ คนที่ยังไม่ปังไปต่อห้ามพลาด มาพบแนวทางของวันศุกร์ที่ 20 ครับ วันนี้วันศุกร์เนาะมีสาวฝั่งโขงลาวพัฒนาสาวกลาวพัฒนาก็ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับวันนี้ขอให้เฮงให้ปังปุริเย่นะครับมีเงินมีทองปลดหนี้ใส่สินกันเด้อ FC เอ้ยอ้าวให้แนวทางคร่าวๆนะครับเดี๋ยวบั้งไฟล้านจะขึ้นแล้วสิไปเบิ่งบั้งไฟล้านนะเยี่ยมานี่เอา FC ในเยียเจอกันนะครับทักทายกันได้ครับผมเช่นเคยครับเลขคำนวณสูตรวางให้จับได้บินได้2ตัว3ตัวอ้าวลืมให้เบิ้ลนั่นไงลืมให้เบิ้ลซะแล้วอ่ะไม่เป็นไรให้ไปแล้วเบิ้ลให้ฝั่งนี้ละกันเนาะ66กับ00นะครับให้แค่นี้จริงๆนะครับอ้าวแต่ว่าทางด้านนี้ก็ไม่เบิ้ลก็ไม่เบิ้ลอ่ะให้ไปแล้วเบิ้ลคู่เดียวเนาะ6กับ00นะครับ เบิ้ลให้ฝั่งนี้นะครับ ส่วนเลข เด่นรอบก็วางให้จับได้วินได้นะ เมื่อวานก็ สลับรอบอยู่เนาะไม่เป็นไร 4380 1435 เนาะเอาลองดูครับ ตัวที่ชื่นชอบตัวที่มีแนวโน้มจะมาก็ติ๊กให้เน้นให้นะครับยังไงก็ใช้ดุลพินิจเนาะ ตัวการ 84 กับ 23 อันนี้น่าจะมาชุดใดชุดหนึ่งนะในรอบ VIP ในรอบไอ้ปกติ มาแน่นอนรอบปกติ นะชุดกันเนี่ยปกติกับ VIP อ่ะน่าจะมาอยู่นะครับ อ้าว สาวกลาวสาวฝั่งโขงชื่นชอบกันมาเลยมา วันนี้ 4 จะเยอะไปหน่อยไหมนะมีแต่ 4 เลย <laughs> อ้าวชื่นชอบจัดไปเลยพี่น้องนะครับรอบที่แล้วนะ มันไปเข้าชุด 3 ตัวแต่ว่า มัน 2161 มาอยู่ชุด 3 ตัวนะแอดไม่ได้ตัดออกมาตัดลงแต่ 60 เนาะงวดที่แล้ว อ้าวงวดนี้ก็น่าจะเฮงจะปังแหละก็ลองดูนะครับ ชื่นชอบก็ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับในคลิปของพอพารวยนะครับหากมีประโยชน์หรือเห็นว่ามีแนวทางที่ตรงกับท่านนะครับก็ กดตามไว้นะครับกดติดตามใน YouTube พอพารวยไว้เนาะก็ เฮงๆปังๆครับพี่น้องถูกหวยรวยเงินทุกคนครับร่ำรวยร่ำรวยเด้อวันศุกร์สวัสดีครับ